สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาตอบคำถามนะคะ เมื่อวานนี้มีน้องคนหนึ่งเขาถามมาว่า เขาถามมาสองคำถาม คำถามแรกคือน้องเขาถามว่า ทำไมคอมเมนต์เขา โดนลบบ่อย พี่ลบเหรอ หรือว่าระบบลบ คือตั้งแต่พี่ทำ YouTube มานะ ทำช่องมานะ พี่ไม่เคยลบคอมเมนต์ใครเลย สาเหตุที่พี่ไม่ลบก็คือเพราะว่า ต่อให้คอมเมนต์เป็นการชม หรือต่อให้คอมเมนต์ไปในทางที่ติดลบ พี่ก็ไม่เคยลบ เพราะว่าอย่างน้อยพี่ยังเก็บคอมเมนต์ไว้เพื่อที่ให้คนอื่นมาเห็นว่า เอ้ย คนนี้เขาเป็นยังไง คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์มันบอกถึงตัวตนของเรานะคะ อันนี้พี่ก็เลยไม่ลบ ส่วนถามว่าแล้วถ้าพี่ไม่ลบแล้วระบบเขาจะลบทำไม พี่ก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆที่พี่รู้คือลิงก์ ลิงก์ ถ้าเราคอมเมนต์ที่เป็นลิงก์อะระบบจะลบ แล้ว ไม่ใช่น้องคนเดียวที่โดนระบบลบ มีน้องออนจิลาอีกคนหนึ่งที่ระบบลบคอมเมนต์ค่อนข้างบ่อย ซึ่งพี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงลบนะคะ แล้วอีกอันนึง ถ้าเราไม่เชื่อในคำตอบของพี่นะ ให้เราคิดตรงนี้ เราคอมเมนต์นี้มาตอนเที่ยงคืนครึ่ง ถูกปะ พี่ก็ไม่รู้นะว่าโดยปกติพื้นฐานของเรา เราใช้ชีวิตยังไง เรา หลับเรานอนเราแบบ ใช้ชีวิตครึ่งไปทางกลางวันหรือขึ้นไปทางกลางคืน อันนี้พี่ไม่รู้ แต่ส่วนตัวของพี่ก็คือเป็นบุคคลปกติทั่วไปที่ ตื่นเช้ามา ตื่นเช้าหกโมง อ่า ตีห้าหกโมงเจ็ดโมงอย่างเงี้ย พี่ตื่นมาทำงาน แล้วก็เวลาหลับเวลานอนของพี่ก็คือสี่ทุ่มห้าทุ่ม อันนี้คือเวลาพื้นฐานปกติของพี่มันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งแน่นอนคอมเมนต์นี้ของเราคอมเมนต์มาตอนประมาณเที่ยงคืนครึ่ง พี่หลับแล้ว พี่ไม่สามารถที่จะลบคอมเมนต์ของเราได้ นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง คอมเมนต์ ลงปุ๊บ ลบปั๊บ พี่ไม่มีเวลาว่างมากพอที่จะมานั่งจ้องคอมเมนต์ เอ้ย คนนี้คอมเมนต์มาเว้ย ฉันลบ พี่ไม่ได้ว่างขนาดนั้น พี่มีอีก สองสาม ช่องที่พี่ต้องทำคลิป พี่มีอีกหลายเว็บหลายแอปที่พี่จะต้องไปทำ จะต้องไปหาเงิน พี่ไม่ได้ว่างถึงขนาดว่า เอ้ย อย่างที่พี่บอกไงว่า พี่ไม่ได้ว่างถึงขนาดนั่งจ้องคอมเมนต์ คอมเมนต์มาเสร็จฉันไม่ถูกใจฉันลบ พี่ไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะคะ อันนี้เราคิดแค่ตรงนี้พอ ถ้าเราแบบ ยังปักใจเชื่อว่าพี่ลบ อันนี้พี่ก็ช่วยไม่ได้ แต่ถ้าเราเข้าใจในเหตุผลที่พี่บอกไปว่า เออ พี่เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ เราเข้าใจ อันนี้พี่ก็ ก็ขอบคุณนะคะ ส่วนคำถามที่สอง เขาถามว่า ไทยเดลี่ โกเดลี่ แล้วก็แท็บคอย มันต้องเชิญเพื่อนก่อนถึงจะถอนได้ ผมไม่มีเพื่อนให้เชิญเพื่อน แล้วก็มีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียว ทำไม่ได้ พอมีวิธีแก้ไขไหม อยากถอนเงินมาก คือเขาบอกว่าเขาจะแจ้งไปทางแอปมินอ่าแอดมินขออภัยแอดมินเกี่ยวกับเงื่อนไขการเชิญเพื่อน เกี่ยวกับปัญหาคนที่ไม่มีเพื่อนอยากให้เอาระบบการแนะนำออก อันนี้คือความคิดเขานะเขาอยากจะทำแต่ไม่รู้ว่าจะทำไหน แล้วเขาอยากให้สอนการเชิญเพื่อนอ่ะประมาณนี้ คือเอาจริงๆอ่ะคำถามของน้องอ่ะพี่เคยพูดไปแล้วนะ เกี่ยวกับ Thai Daily TapCoin แล้วก็ Go Daily เกี่ยวกับการแนะนำเพื่อน แอปเขาให้ถอนก็ต่อเมื่อเราแนะนำเพื่อนอย่างน้อยหนึ่งคนถูกปะแล้วหลายคนไม่มีไม่มีเพื่อนมีเครื่องแค่เครื่องเดียว ซึ่งคนที่มีเครื่องแค่เครื่องเดียว มันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องปกติของคนปกติทั่วไปอยู่แล้ว ถ้าเราไม่มีงานที่จะต้องทำอ่ะ มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้สองสามเครื่องนะคะ ซึ่งพี่เคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้ว เราอาจจะไม่ได้ดูหรืออาจจะเพิ่งดูคลิปก็ได้ อันนี้เดี๋ยวพี่บอกมาอีกรอบหนึ่งนะ คือการแนะนำเพื่อนของแอปเนี้ย เราอยู่บ้านไหม เราที่บ้านมีใคร มีพ่อไหม มีแม่ไหม มีพี่ไหม มีน้องไหม ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android หรือ iOS ที่สามารถดาวน์โหลดแอปพวกนี้ได้ เรามีไหม ถ้ามี เราก็ไปขอร้องเขาหน่อยว่า เออพ่อครับแม่ครับ น้องครับพี่ครับ โหลดแอปนี้ให้ผมหน่อย หรือถ้าเราแบบพ่อแม่ไม่ได้ใช้ปฏิบัติการ Android ไม่ได้ใช้อ่าเครื่องมือที่มันทันสมัย เออทันสมัยเราก็ไปที่โรงเรียนถูกปะถ้าเรายังเป็นวัยเรียน เราก็ไปที่โรงเรียน แล้วก็บอกเพื่อนนะว่าแกช่วยโหลดแอปนี้ให้ฉันหน่อย หรือถ้าเราไว้ทำงาน เราก็เข้าไปหาเพื่อนในที่โรงงานที่ทำงานบอกว่าขอร้องให้เขาดาวน์โหลดแอปนี้ให้เราหน่อย อันเนี้ยคือการแนะนำเพื่อนเบื้องต้น ส่วนอีกอันนึงที่แนะนำก็คือ การที่เรามีเฟซเราทุกคนมีเฟซถูกปะเราก็โพสต์หน้าเฟซเรา เราขอเข้ากลุ่มต่างๆ เราก็ไปไปโพสต์ตามกลุ่มต่างๆ เราโพสต์ทุกวันทุกวันวันละรอบนึงสองรอบ พี่เชื่อว่าอาจจะมีคนที่สมัครต่อจากลิงก์ของเราก็ได้ อันนี้พี่ขออนุญาตใช้คำว่าอาจจะนะ เพราะว่าอย่างไทยเดลี่อ่ะแอปเขามีมานานแล้ว มันก็หาเพื่อนค่อนข้างยาก อันนี้พี่พูดตามตรงนะ พี่แบบ ไม่ไม่มานั่งอ้อมค้อมหรอกเสียเวลา อย่าง Go Daily ก็ก็มาประมาณนึงน่าจะน่าจะง่ายกว่า Thai Daily ส่วน TapCoin พี่มองว่าค่อนข้างง่าย เพราะว่า TapCoin มันเหมาะสำหรับคนที่เป็นสายเกม น้องๆหลายคนที่ชอบเล่นเกมก็แนะนำว่า TapCoin อันเนี้ยสะดวกที่สุด แต่ในเมื่อสามแอปนี้เขาจำเป็นจะต้องแนะนำเพื่อนอย่างน้อยหนึ่งคน เราก็เอาวิธีที่พี่บอกนี้ก็ได้ไปลองทำดูนะคะ ส่วนการแนะนำเพื่อนเราก็เลื่อนหาเมนูที่เขาเขียนว่าเชิญเพื่อนหรือแนะนำเพื่อน อย่างของ ไทยเดลี่มันก็จะไปอยู่ตรงนี้ในหน้าภารกิจตรงเนี้ย เสร็จแล้วให้เรามาดูตรงเนี้ยตัววิ่งตรงเนี้ย หรือ อินไว้ตรงนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย เราก็กดเข้าไป เสร็จแล้วมันจะขึ้นลิงก์ตรงนี้ เราก็กดคัดลอกลิงก์ ให้เรากดตรงนี้นะ ที่เขาขึ้นลิงก์ตรงเนี้ยด้านล่างแชร์ลิงก์กับเพื่อนๆเนี่ย เราก็กดแชร์ตรงนี้ นี่กดคัดลอกเขาจะขึ้นว่าคัดลอกสำเร็จ เรากดคัดลอกตรงนี้แล้วก็เอาไปโพสต์ตามโซเชียลต่างๆ หรือเอาไปแนะนำเพื่อนต่างๆ ถ้าเพื่อนสมัครต่อจากลิงก์ของเราไม่ต้องใส่รหัสคำเชิญ แต่หลายคนเลือกที่จะมากดคัดลอกตรงนี้ พอเรากดที่คัดลอกตรงนี้การแนะนำเพื่อนมันก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะคะ อันนี้คือการแนะนำเพื่อนที่ง่ายที่สุด ก็ก็ลองดูละกัน เพราะว่า ให้พี่แนะนำสองสามรอบพี่ก็แนะนำแนะนำแบบแบบนี้ อันไหนที่มันมีทางจะได้พี่ก็บอกเออมันมีโอกาสได้ แต่ถ้าอันไหนที่มันได้แน่ๆพี่ก็จะบอกว่ามันได้แน่ๆ ก็ <laughs> จะบอกยังไง ก็เอาไปพิจารณาดูละกัน คือไม่ใช่ว่าพี่บอกแล้วเราจะต้องทำตาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในบางครั้งเราไม่สะดวกที่จะทำแบบนี้ แต่เราสะดวกที่จะทำอีกแบบนึง เราก็ลองดูนะคะว่า แบบไหนที่มันเหมาะกับเรา ถ้าเราทำเว็บไหนหรือแอปไหนที่เราทำแล้วเราแบบ รู้สึกเครียด เรารู้สึกไม่โอเค อันนั้นนะพี่ไม่แนะนำนะคะ แนะนำให้ทำที่แบบ ไปเรื่อยๆ สบายๆดีกว่า เพราะว่า เว็บกับแอปอะมันไม่ได้มีแค่เว็บเดียว มันไม่ได้มีแค่แอปเดียว มันมีหลายเว็บหลายแอปที่เราจะต้องทำที่เราสามารถทำได้ ถ้าอันนี้มันรู้สึกว่ามัน มันเหนื่อยเราก็ปล่อยผ่านไปได้ อันนี้คือความคิดเห็นของพี่นะ แต่ถ้าเราอยากจะทำต่อเพื่อแบบ ฉันจะต้องได้ ฉันจะต้องได้ อันนี้ก็เอาที่เราสะดวกแล้วก็สบายใจที่สุดแล้วกันนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะคะ ถ้ายังติดขัดตรงไหนก็สอบถามกันได้ เพราะว่าพี่ก็ ก็บอกได้เท่าที่บอกละกัน เพราะว่า เมนูต่างๆ หรือเมนูอื่นๆ มันก็จะเหมือนๆกันหมด ยังไงก็ลองดูละกันนะคะอ่ะประมาณนี้ละกันนะ ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงละกันนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปตั้งแต่แรกจนจบ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ